สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนมีข้อมูลข่าวสารของ Cardano มาฝากให้เพื่อนๆที่เป็นแฟนชาว ADA ทุกคนนะคะ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจากสยามบล็อกเชนนะคะ เขาได้ให้หัวข้อข่าวว่า Cardano ประสบความสำเร็จไปอีกขั้น หลังมียอดทำธุรกรรมบนเครือข่ายทะลุ ยี่สิบ ล้านราย เดี๋ยวเรามาคุยกันในเนื้อหาของข่าวนะคะ เพื่อนๆคนไหนเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเจนฝากกด subscribe กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลที่คล้ายๆแบบนี้ฟีดขึ้นหน้าจอของเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เฉพาะช่องเจนนะคะ มีช่องอื่นๆด้วยที่มีเนื้อหาคล้ายๆประมาณแบบนี้ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ได้นะคะ กดไลค์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของคลิปข่าวสารข้อมูลประมาณแบบนี้นะคะ ก็ทางข่าวในวันนี้เขาได้ให้หัวข้อข่าวว่า Cardano มียอดการทำธุรกรรมในเครือข่ายทะลุ ยี่สิบ ล้านรายนะคะ ก็มันค่อนข้างสวนกระแสกับเหรียญของ ADA นะคะ ที่ช่วงก่อนนั้นก็แดงตลอดแล้วก็ตกตลอด ณ เวลานี้เริ่มมีสัญญาณที่ดี มีสีเขียวให้เห็นแล้ว ตรงข้ามกับเหรียญอื่นๆ เขาแดงแต่ ADA เขียวนั่นเองนะคะ ก็มีหลายสาเหตุเพราะว่าเขาได้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นอยู่เป็นประจำประจำ ก็ต้องยอมรับว่า Cardano เขาเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีความไว้ใจได้ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะคะ โปรเจกต์เขาดี ถ้าเราพูดถึงเขามีโรดแมปที่ดี เขามีการวิจัย มีการทำงานที่ค่อนข้างละเอียด แต่อาจจะช้าไปบ้าง ก็อาจจะสาเหตุด้วยว่าเขาอยากทำให้มันรอบคอบ ให้มันเรียบร้อย มาช้าแต่มาแบบยั่งยืน อันเนี้ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนชาว Cardano ก็จะพอทราบ ก็ลุ้นๆกันอยู่ เพราะเราก็ยังไม่เห็นการใช้งานที่ชัดเจนมากมาย มีแต่โรดแมป แล้วก็มีความน่าเชื่อถือความไว้ใจกันเท่านั้นเองนะคะ การใช้งานจริงๆยังเห็นได้น้อยมาก แต่ว่าณเวลานี้เริ่มมีข้อมูลทำให้เราเห็นว่ามีการทำธุรกรรมพุ่งเฉลี่ยต่อวัน ยี่สิบ ล้านรายเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้เห็นว่าช้าชาร์ตนี้ค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ แล้วก็พอที่จะทำให้เราใจชื้นขึ้นมาบ้าง ใครที่เป็นแฟน ADA แล้วอาจจะดอยอยู่หรืออะไรอยู่ ก็น่าจะฟินๆไปก่อนไปกันกับกราฟนี้แล้วก็ข่าวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือโปรเจกต์ก็น่าน่าจับตาน่าสนใจนะคะ ถ้าเขามี address ที่ ใช้งานประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น Address อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่า เป็นจำนวน Address ที่ใช้งานถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ลองดู ข่าวนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆ Cardano ได้มี มีเขาเรียกมีกำลังใจในการใช้งานแล้วก็การถือเหรียญไว้ ก็ลุ้นดูนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆ เขาน่าจะมาช้า แต่อาจจะมาแบบยั่งยืน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลในข่าวทั้งหมด ไม่สามารถบอกอนาคตของเหรียญแล้วก็แพลตฟอร์มของ Cardano ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญแล้วก็ จะทำให้เพื่อนๆปลอดภัยที่สุดก็คือ อย่าลืมที่จะศึกษาข้อมูลอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาส ในโลกที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ก็ฝากไว้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไว้นะคะ กดไลค์ไว้ด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารแบบนี้ให้เป็นระยะระยะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดสายพันธุ์ใหม่มาค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ